ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบห้า หญิงสาวชุดสีรุ้งนั้นยืนบนก้อนหิน ผมยาวของนางพลิ้วไสวตามสายลม บวกกับรูปร่างหน้าตาที่ทรงเสน่ห์ งูน้อยตัวเล็กเจ็ดสี ส่งเสริมให้นางดูมีความงดงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง ทว่าเมื่อตัวมู่เฉินมองไปยังร่างนั้น ดวงตาเขาเหมือนกับเจอผี จากนั้นสีหน้าค่อยๆดูประหลาดใจ นั่นเพราะร่างคุ้นเคยนี้คือไฉเสี่ยวที่ตัวเขาเคยพบที่เขตหลงเฟิง หรือที่จริงควรเรียกนางว่าเสี่ยวเสี่ยว นางคือธิดาของเทพจักรพรรดิอัคคีที่มีภูมิหลังน่ากลัวเช่นเดียวกับหลินจิ้ง ตัวเขาไม่คิดว่าตัวปัญหาใหญ่ที่หลินจิ้งจะพบจะเป็นนาง นี่เป็นเรื่องน้ำท่วมวังราชามังกรซะแล้ว มู่เฉินก็ตกใจเมื่อมองเสี่ยวเสี่ยว หญิงสาวพอเห็นเขาก็ผงะไม่ต่างกัน เฮ้มู่เฉิน เจ้าทำอะไรอยู่น่ะ หลินจิ้งพอเห็นมู่เฉินไม่ขยับ นางก็ถาม เสี่ยวเสี่ยวก็รูปไปที่หัวของงู ฮิฮิ ไม่ได้เจอกันมาหลายปี เจ้าเริ่มงานเป็นนักรบรับจ้างตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เมื่อได้ยินคำพูดนางหลินจิ้งกับจิวโหยก็อึ้ง เจ้ารู้จักนางหรือ มู่เฉินเลยบอกว่านางเป็นสหายข้า พวกเราไปที่เขตหลงเฟิ่งด้วยกัน เมื่อหลินจิ้งได้ยินคำนั้น ดวงตาก็เปลี่ยนไป แม้นางจะไม่ได้พูดแต่ก็รู้สึกกากระอ่วม เพราะสถานการณ์นี้อึดอัดเหลือเกิน นางไม่รู้ควรจะพูดอะไรดี นางจึงเลือกดึงคลื่นหลิงที่ไร้ขอบเขตกลับมา ในเมื่อหญิงสาวคนนี้เป็นเพื่อนของมู่เฉินก็ไม่จำเป็นต้องสู้ หลินจิ้งมีชาติกำเนิดไม่ธรรมดา แม้จะเป็นสตรีแต่ก็ใจกว้าง นางจึงไม่รู้สึกไม่พอใจกับเสี่ยวเสี่ยว เพราะการต่อสู้เมื่อคู่ ตุ๊กตาน้ำแข็งที่ซ่อนตัวหาโอกาสโจมตีก็ปรากฏกลับไปที่ด้านหลังหลินจิ้ง ขณะนางดึงขึ้นหลิงกลับไม่คิดจะสู้ เสี่ยวเสี่ยวก็ทำเหมือนกัน นางตบงูน้อยเบาๆ มันก็หดกลับเข้าไป ตัวเขารู้สึกโล่งใจ พวกนางสองคนเป็นเพื่อนเขา หากพวกนางสู้กันจะเป็นเรื่องปวดหัว เสี่ยวเสี่ยวเนี่ยค่อยๆเดินออกมา นี่ก็คือจิวโหยที่อยู่กับข้าในอาณาเขตกงเวสสวรรค์ นางเป็นสหายเก่าแก่ จากนั้นเขาชี้ไปยังหลินจิ้ง ส่วนนี่คือหลินจิ้ง ท่านเทพจักรพรรดิสงครามเป็นปีดาของนาง พอพูดจบ เขาก็หันไปบอกจิวโหยกับหลินจิ้ง นี่คือเสี่ยวเสี่ยว ท่านเทพจักรพรรดิอัคคี เป็นปีดาของนาง เมื่อพูดจบ หญิงสาวทั้งสามก็ตกใจและมองหน้ากัน เทพจักรพรรดิสงคราม และเทพจักรพรรดิอัคคี เป็นยอดยุทธที่สามารถสั่นสะเทือนทั้งจักรวาลด้วยการกระทืบเท้า ทว่ายอดยุทธทั้งสองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้พบปะกัน ใครจะคิดว่าบุตรสาวพวกเขาจะได้พบกันด้วยวิธีนี้ เจ้าเป็นธิดาของเทพจักรพรรดิสงครามนี่เอง กระทั่งบิดาข้ายังนับถือเขาด้วยความเคารพสูง นี่เป็นโชคชะตาแท้จริงที่ข้าได้พบกับองค์หญิงน้อยแห่งแคว้นวูวันนี้เซียวเซียวถึงกับอึ้งเพราะชื่อเสียงของเทพจักรพรรดิสงครามไม่ได้อ่อนแอไปกว่าปีดานางนางรู้ว่าเทพจักรพรรดิสงครามเป็นหนึ่งในยอดยุทธแห่งมหาพันภพที่แม้แต่ปีดานางยังให้ความสำคัญดวงตาหลินจิ้งก็เปล่งประกายท่านเทพจักรพรรดิอัคคีเป็นปีดาของพี่สาวหรือข้าเคยได้ยินท่านพ่อพูดถึงปีดาของพี่หลายครั้ง เขาเป็นวีรบุรุษในใจข้าถ้าข้ารู้จักตัวตนของพี่สาวก่อนหน้าข้าต้องยกไข่มุกจิตตามังกรให้แน่นอน หลินจิ้งรักและภูมิใจในตัวปีดาตั้งแต่รู้ความ นางจึงให้ความเคารพต่อเทพจักรพรรดิอัคคีที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเช่นเดียวกับปีดาของนาง เมื่อรู้ถึงตัวตนอีกฝ่ายความตื่นเต้นก็ปรากฏเสี่ยวเสี่ยวก็ยิ้มนางรู้สึกโชคดีที่มู่เฉินมาทันเวลามิฉะนั้นหากเกิดอะไรขึ้นพวกนางกลางไพ่ตายออกมาทั้งสองฝ่ายจะได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไม่คุ้มที่จะเป็นศัตรูกับอีกฝ่ายเพียงเพราะไข่มุกจิตตามังกรตัวมู่เฉินก็มองหญิงสาวทั้งสองที่เข้ากันได้เขาก็โล่งใจทั้งคู่มีชาติกำเนิดไม่ธรรมดาต่อให้พวกนางจะมีนิสัยแตกต่างกันแต่ก็มีความภาคภูมิใจ ตัวเขาจึงกังวลว่าพวกนางจะมีอารมณ์ไม่พอใจ หากเป็นแบบนั้นเขาที่อยู่ตรงกลางคงอีหลักอีเหลือน่าดูแต่โชคดีที่ทั้งสองคนมีมารยาทและไม่ใช่ผู้หญิงประเภทหน่อมแนมพวกนั้นทำไมเจ้าถึงมาที่วังสวรรค์บรรพกาลมู่เฉินถาม วังนี้ก่อตั้งโดยจักรพรรดิฟ้าช่วงนี้ข้าออกจากสมาธิฝึกฝนพอดีก็เลยมาดูสักหน่อยตอนแรกข้าคิดจะไปภูมิภาคทางเหนือเพื่อหาเจ้าแต่ข้าเชื่อว่างานนี้เจ้าไม่พลาดแน่จึงรีบเดินทางมาที่นี่แทนน่ะเสี่ยวเสี่ยวก็ยิ้มจากนั้นก็มองมู่เฉินพลังเจ้าเพิ่มขึ้นเร็วจริงๆ ตอนที่พวกนางอยู่ในเขตหลงเฟิงมู่เฉินอยู่ในขุมพลังจื้อจุนขั้นสามเวลาผ่านไปไม่ถึงสองปีเขาก็ก้าวมาถึงขั้นเก้าความเร็วในการฝึกทำให้ตัวนางตกใจมาก ไม่เร็วเท่าเจ้าหรอก เมื่อเขามาถึงที่นี่เสี่ยวเสี่ยวไม่ได้ซ่อนความแข็งแกร่ง การบ่มเพาะของนางไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจูเหยียนซึ่งอยู่ในขุมพลังจื้อจุนขั้นเก้าระยะเต็มมิหนำซ้ำนางยังอยู่ในอันดับต้นๆของระดับนี้ด้วยนี่ก็คือไข่มุกจิตตามังกรหรือ มู่เฉินมองไข่มุกนั้นนี่คงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลินจิ้งกับเสี่ยวเสี่ยวถึงต่อสู้กัน หลินจิ้งกับเสี่ยวเสี่ยวก็สบตากันและพยักหน้าแล้วพวกเจ้าจะแบ่งกันยังไงมู่เฉินถามขึ้นมีเพียงคนเดียวที่จะได้ครอบครองทว่าเห็นชัดว่าเขาไม่คิดจะเป็นคนตัดสินเมื่อหลินจิ้งได้ยินนางเลยบอกว่าให้พี่เสี่ยวไปเถิดนางยังไม่ได้รับป้ายยินยอมและนี่ก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับข้าด้วยแม้ไข่มุกจิตตามังกรจะล้ำค่าแต่ด้วยสถานะนางก็ใช่ว่าจะไม่เคยเห็นสมบัติแบบนี้ในสายตาของนางไข่มุกนี้ไม่มีความสำคัญเมื่อเทียบกับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเสี่ยวเสี่ยว เมื่อเสี่ยวเสี่ยวได้ยิน การเลือกของหลินจิงนางก็พูดว่างั้นต้องขอบคุณน้องหลินจิงนะสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับข้าหากจากนี้เราพบสมบัติข้าจะชดใช้ให้งูเจ็ดสีก็เลื้อยออกมา ขณะที่แลบลิ้นไปที่ไข่มุกจิตตะมังกรพี่เสี่ยวเกรงใจเกินไปแล้วไปเอาสมบัติเถิด เสี่ยวเสี่ยวก็พยักหน้าเดินไปที่บัลลังก์แต่เมื่ออยู่ห่างจากบัลลังก์ประมาณร้อยจังมู่เฉินก็ปรากฏตัวและหยุดนางเอาไว้ อืมเสี่ยวเสี่ยวก็อึ้ง หลินจิ้งและจิวโหยก็ตามมาด้วยความประหลาดใจ มีปัญหาหรือ จิวโหยถามนางรู้ว่ามู่เฉินไม่มีทางถูกล่อลวงด้วยไข่มุก ในเมื่อเป็นแบบนี้ต้องมีเหตุผลอื่นที่หยุดเสี่ยวเสี่ยวไว้ เมื่อเสี่ยวเสี่ยวหลินจิ้งได้ยินคำพูดจิวโหยดวงตาก็เปลี่ยนไป มู่เฉินก็มองบัลลังก์นั้นมันแปลกนิดหน่อยนะตอนที่เสี่ยวเสี่ยวขยับเข้าใกล้เขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่ซ่อนเร้นอยู่ แม้แต่เสี่ยวเสี่ยวและหลินจิ้งยังไม่รู้สึกตัวเขาย่อตัวลงไปแล้ววางมือบนพื้นดิน เมื่อหญิงสาวทั้งสามเห็นภาพนี้ก็กระจายตัวตั้งเป็นแนวป้องกัน มู่เฉินอยู่ในท่านี้คู่หนึ่งก่อนลืมตามีปัญหาจริงๆนั่นแหละเมื่อพูดจบเขาก็ฟาดฝ่ามือความผันผวนของคลื่นหลิงที่มองได้ด้วยตาเปล่าก็เปล่งออกมา เสียงระเบิดดังก้อนหินใหญ่น้อยก็แตกเป็นเสียงและพังทลาย เมื่อพื้นที่พังหญิงสาวทั้งสามก็มองเห็นใยหลิงปรากฏและเชื่อมโยงกลายเป็นค่ายกลขนาดใหญ่โดยมีบัลลังก์เป็นรากฐานยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตกใจคือใต้พื้นดินที่พังทลายสามารถมองเห็นร่างมังกรขาวขดตัวอยู่ และเต็มไปด้วยรัศมีความตายในดวงตาของมังกรตัวนั้นไม่มีพลังชีวิตมังกรขดตัวอยู่ที่นั่นเงียบๆราวกับว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตไม่แปลกเลยว่าทำไมหญิงสาวทั้งสามคนถึงไม่รู้สึก เหตุผลที่มู่เฉินสัมผัสได้เป็นเพราะค่ายกลซ่อนอยู่ใต้ดิน นี่มันศพมังกรวิเทศแต่ละคนมองมังกรขาวนั้นที่เต็มไปด้วยความตาย พวกนางไม่ได้กลัวศพมังกรวิเทศตัวนี้แต่เป็นค่ายกลที่ทำให้พวกนางรู้สึกถูกคุกคาม นี่มันค่ายกลอะไรเสี่ยวเสี่ยวถามนางมีความรู้สึกว่าถ้านางก้าวเข้าไปในค่ายกลโดยไม่มีการเตรียมตัวต้องจ่ายราคาแพงแน่นี่เป็นค่ายกลศพวิญญาณหากก้าวเข้าไปพลังงานหลิงจะถูกยับยั้งดูจากรัศมีความตายที่รวมกันอยู่แม้แต่จอมยุคขุมพลังจื้อจุนขั้นเก้าระยะเต็มก็จะถูกลดระดับลงเหลือเพียงขั้นเจ็ด เซียวเซียวกับหลินจิ้งก็สะดุ้งหากขุมพลังพวกนางถูกระงับ พวกนางต้องถูกเขมือบโดยศพมังกรวิเทศแน่ ไม่คิดว่าที่นี่ยังมีสิ่งอันตรายซ่อนอยู่ งั้นตอนนี้เราควรทำยังไงเซียวเซียวถามถ้านางทำลายค่ายกลรุนแรงอาจส่งผลต่อไข่มุกจิตตามังกร เมื่อมู่เฉินได้ยินก็บอกว่าถ้าเป็นค่ายกลก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองก็แล้วกันถ้าเป็นค่ายกล ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าก็แล้วกันพูดจบมู่เฉินก็ว่าตาประทับ ขณะแสงนั้นพวยพุ่งผลึกหลิงก็กันตัวยิงไปในอากาศผสมผสานเข้ากับชั้นบรรยากาศ ค่ายกลศพวิญญาณไม่ธรรมดาตามการคาดเดาถือได้ว่าเป็นค่ายกลระดับจงซือหากอยู่ในสถานะสมบูรณ์แต่โชคดีที่มันได้รับความเสียหายตามกาลเวลาเกิดตำหนิ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมั่นใจในการรับมือ เมื่อผนึกหลิงยิงรวมกันกับค่ายกลอย่างต่อเนื่องก็ค่อยๆผันผวน บางส่วนของกระบวนแสงหยุดชะงัก มู่เฉินไม่ได้ทำลายค่ายกลอย่างสมบูรณ์เพราะจะเสียเวลามากเกินไปเขาเลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดซึ่งก็คือทำลายแก่นบางส่วนทำให้เกิดการกระจัดกระจายซึ่งเสียสมดุลและพังทลายลงขณะที่ค่ายกลศพวิญญาณแปรปรวนดวงตาเสียวๆก็สว่างขึ้นขณะมองมู่เฉินด้วยความอัศจรรย์ เห็นชัดว่านางไม่คิดว่ามู่เฉินจะบรรลุเส้นทางศาสตร์ค่ายกลจนถึงจุดนี้การสั่นสะเทือนแผ่กระจายอย่างต่อเนื่องจากความผันผวนของคลื่นหลิงที่บิดเบี้ยวจากค่ายกลในท้ายสุดค่ายกลก็ไม่สามารถยึดติดกันได้แตกเป็นเสียงจากการระเบิด คลื่นหลิงนั้นกวาดไปทั่วรัศมีความตายกวาดออกไปพร้อมกับการทำลายล้างของค่ายกล ทำให้สวรรค์และโลกเย็นละเยือกแต่โชคดีที่ว่าเขาเตรียมพร้อมหมุนเวียนพลังงานเพื่อปกป้องร่างกายไม่ปล่อยให้รัศมีความตายโจมตีเข้ามา คลื่นกระแทกจากรัศมีความตายกินเวลาหลายนาทีก่อนจะสลายไป หญิงสาวทั้งสามมองไปข้างหน้าด้วยความยินดียามนี้ค่ายกลศพวิญญาณจางหายไปอย่างสมบูรณ์ไม่เร็วไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่งท่าทางข้าคงต้องมองเจ้าในแง่มุมใหม่แล้วเสี่ยวเสี่ยวพูดนางพอใจกับวิธีมู่เฉินมากถ้านางต้องทำเองอาจต้องใช้วิธีลำบากสุดก็คือทำลายค่ายกล แต่แบบนั้นไม่เพียงแต่ประสิทธิภาพจะต่ำถ้าเกิดทำลายไข่มุกจิตตามังกรไปด้วยทุกอย่างจะไม่คุ้มค่า ยังมีศพมังกรวิเทศอยู่มู่เฉินชี้ไปที่มังกรนั่นเป็นตัวปัญหาอีกหนึ่งเนื่องจากรัศมีความตายครอบงำมากหากรัศมีความตายบุกเข้าสู่ร่างกายจะสร้างความเสียหายกับพวกเขาให้ข้าจัดการเองเซียวเซียวพูดขึ้น นางราวกับเทพธิดาที่ปั้นแต่งจากสวรรค์และโลกนางยื่นมือออกไปวางงูเจ็ดสีลงบนหัวของมันเบาๆงูเจ็ดสีก็ชูคอกลายเป็นแสงสีรุ้งปรากฏเหนือร่างศพมังกรในพริบตา แม้มังกรจะไม่มีชีวิตแต่ยังมีสัญชาตญาณจึงส่งเสียงคำราม รัศมีความตายนั้นก็พุ่งออกมาทำให้พื้นที่ถูกรัศมีความตายกวาดใส่ทว่าเจ้างูเจ็ดสีไม่ได้เคลื่อนไหวเมื่อเผชิญหน้ากับรัศมีความตาย เมื่อรัศมีห่อหุ้มเจ้างูน้อยค่อยๆอ้าปากแสงสีดำก็ควบแน่นแม้ว่าปากของงูเจ็ดสีจะไม่ใหญ่แต่ตอนนี้ราวกับหลุมดำแรงดูดก็ระเบิดออกมากลืนกินรัศมีความตายเข้าสู่ร่างกายหลังจากกลืนกินรัศมีความตายงูเจ็ดสีก็ไม่ได้แสดงอาการถูกกัดกร่อนยังคงดูร่าเริงมีชีวิตชีวา เมื่อมู่เฉินหลินจิ้งและจิวโยเห็นภาพนี้ก็ตกใจ งูเจ็ดสีน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวสามารถกลืนกินรัศมีความตายได้หลังจากกลืนกินรัศมีความตายงูเจ็ดสีก็อ้าปากพร้อมเสียงขู่หลุมดำก็หมุนพร้อมกับแสงที่ระยิบระยับพุ่งออกมามัดเข้ากับมังกรก่อนที่แรงดึงดูดจะระเบิดและดึงร่างมังกรเข้าไปในหลุมดำแม้ว่ามังกรจะต่อสู้ดิ้นรนแต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้เนื่องจากไร้สติปัญญาในทางตรงกันข้าม เมื่อมันยิ่งดิ้นแรงดูดก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นสุดท้ายก็ดูดเข้าไปศพมังกรหายไป หลังจากการดูด จากนั้นงูเจ็ดสีก็อ้าปากกลืนหลุมดำ งูน้อยปล่อยเสียงเรอออกมา ค่อยๆลอยกลับไปหาเสี่ยวเสี่ยว มุดเข้าไปขดอยู่ในแขนเสื้อ ทั้งสามต่างตกใจไม่เห็นฉากนี้ เพียงไม่กี่นาทีศพมังกรวิเทศก็ถูกจัดการจนสิ้นซาก แม้ว่ามังกรตัวนี้จะไม่มีสติปัญญา แต่เทียบได้กับระดับจื้อจุนขั้นเก้าระยะเต็ม หากพวกเขาจัดการก็ต้องใช้เวลามาก แต่งูเจ็ดสีกลับกินเข้าไปอย่างง่ายดาย นี่คือเทพอสูรอะไรกัน นี่คืออสูรกลืนฟ้าเจ็ดสี มันไม่ใช่เทพอสูรของมหาพันภพ แต่เมื่อมันเติบโตขึ้นจะสามารถเทียบเคียงได้กับมหาเทพอสูรของที่นี่ รินจิ้งเนี่ยเอ่ยขึ้น ข้าเคยได้ยินมาจากท่านพ่อว่าหนึ่งในนายหญิงแคว้นวูจิงหัวมีอสรพิษลึกลับที่สามารถกลืนกินสวรรค์และโลก ซึ่งเคยกลืนกินจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลาย มีข่าวหรือว่าแม้แต่สมาชิกเผ่ามังกรยังกลัวหากพบกับอสรพิษตัวนั้น นั่นท่านแม่ข้าเอง เสี่ยวเสี่ยวพูดขึ้น แต่เจ้างูของท่านแม่น่ากลัวยิ่งกว่า ที่เสี่ยวไฉสามารถกินศพมังกรวิเทศได้อย่างง่ายดาย เพราะมันไม่เหลือสติปัญญาและไม่รู้ว่าจะหลบยังไง ไม่งั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมันที่จะหลีกเลี่ยงและยากกลืนกิน นี่เป็นครั้งแรกที่ตัวเขาได้ยินเรื่องอสรพิษกลืนฟ้า แต่ตัดสินจากพลัง มันจะเป็นการดำรงอยู่สั่นสะเทือนโลกาแน่นอนเมื่อเติบโตขึ้น แคว้นวูจิงหัวพิเศษแท้จริง แค่นายหญิงคนเดียวก็น่ากลัวเพียงนี้ ไม่รู้เทพจักรพรรดิอัคคีจะน่ากลัวแค่ไหน เทพจักรพรรดิอัคคีคงได้รับการพิจารณาอยู่ในอันดับสูงสุด แม้ในบรรดาจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน หลังจากเสี่ยวเสี่ยวจัดการกับศพมังกรวิเทศ ก็เดินไปที่บัลลังก์และยื่นมือออกไป ไข่มุกค่อยๆตกลงใส่มือ เมื่อไข่มุกจิตตามังกรวางอยู่บนมือ งูเจ็ดสีก็โผล่หัวออกมา และกินไข่มุก จากนั้นพวกมู่เฉินก็มองรัศมีไร้ขอบเขตที่เล็ดลอดจากงูน้อย ลวดลายที่บนตัวเหมือนจะสว่างมากขึ้น หลังจากกินไข่มุกแล้ว เจ้างูดูเหมือนจะใช้พลังงานไปไม่น้อย จึงมุดกลับเข้าไปในแขนเสื้อเสี่ยวๆยังหมดแรง มู่เฉินมองภาพนี้และอาจรู้สึกประหลาดใจ เนื่องจากเขารู้สึกได้คลุมเครือว่า หลังจากสรพิษกลืนฟ้า กินไข่มุกจิตตามังกร แม้แต่คลื่นหลิงเสี่ยวๆก็ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง ดูเหมือนว่าจะมีการเชื่อมโยงที่น่าอัศจรรย์ระหว่างเสี่ยวๆกับอสรพิษกลืนฟ้า ซึ่งช่วยเพิ่มพลังหลิงของเธออย่างมาก รอยยิ้มพอใจปรากฏบนใบหน้าเสี่ยวๆ ดูเหมือนว่าอิทธิพลของไข่มุกจิตตามังกรค่อนข้างดี นางถึงกับยกมือขึ้น ก็เห็นป้ายแสงปรากฏที่หลังมือ ซึ่งอยู่ในรูปของมังกร นี่น่าจะเป็นป้ายยินยอมของผู้บัญชาการตำหนักมังกร ยินดีด้วย ด้วยป้ายตำหนักมังกรหมายความว่าเซียวเซียวได้รับสิทธิ์ในพิธีชำระล้างต้องขอบคุณเจ้านะเซียวเซียวเนี่ยสบตากับมู่เฉิน หากไม่ใช่เพราะมู่เฉินมาทันเวลานางอาจปะทะกับหลินจิ้งจนไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์เพราะยังไงหลินจิ้งก็เป็นองค์หญิงแคว้นหวู่ไม่มีทางที่ไม่มีไพ่ตายไปกันเถิดในเมื่อเราได้รับสมบัติแล้วก็มุ่งหน้าไปยังทะเลสาบสวรรค์ มู่เฉินพูดแม้เขาจะไม่ได้สำรวจตำหนักอีกเจ็ดแห่งแต่เขาก็มีความตั้งใจจะค้นหาเพราะยังไงก็ไม่มีประโยชน์ที่จะรับป้ายยินยอมเพิ่มมิหนำซ้ำอาจจะดึงดูดความเป็นศัตรูกับกลุ่มอื่นหากพวกเขาสร้างความโกรธเกรี้ยวให้กับสาธารณชนก็จะเป็นเรื่องลำบากเนื่องจากทุกกลุ่มที่นี่มีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนเป็นภูมิหลังถ้าพวกเขายั่วยุมากเกินไปแม้แต่มั่นทั่วหลวงก็จะลำบากไปด้วย หญิงสาวทั้งสามก็เห็นด้วย ในเมื่อได้รับป้ายกันครบแล้วพวกนางก็ไม่โลภมากที่จะไปเอาสมบัติจากผู้บัญชาการคนอื่น ดังนั้นทั้งสี่ จึงทะยานออกไปจากหมอกพิษนี้ขณะเดียวกันผู้คนก็รวมตัวกันนอกเกาะมังกรมากขึ้น เพราะมีเกาะรอยจำนวนมากในวังสวรรค์บรรพกาลซึ่งจะใช้เวลานานเกินไปหากค้นหาทีละเกาะในเมื่อเกาะมังกรแห่งนี้ถูกเปิดเผยพวกเขาก็ต้องรวมตัวกันโดยธรรมชาติอีกมุมหนึ่งของเกาะมีกลุ่มขนาดใหญ่อยู่ริมขอบเกาะวางแนวกั้นไม่ให้ใครเข้าใกล้แม้ว่าผู้คนจะไม่พอใจกับการกระทำพวกเขาแต่ไม่มีอะไรที่ทำได้นั่นเป็นเพราะการรวมตัวนี้น่าตื่นตาและน่าตกใจ ในกลุ่มคนมีจอมยุทธหลายสิบคนซึ่งเกือบสิบคนในนั้นอยู่ในระดับจื้อจุนขั้นเก้าระยะปลายสุดมิหนำซ้ำทั้งหมดยังมีชื่อเสียงในทวีปเทียนลั่วติดอันดับหนึ่งในสิบห้าของทำเนียบจอมยุทธรุ่นใหม่ โดยเฉพาะชายชุดคลุมสีทองที่อยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้เขามีใบหน้าหล่อเหลาขณะรอยยิ้มพร้อมกับแรงกดดันชายคนนี้คือองค์ชายใหญ่แห่งแคว้นเซี่ยเซี่ยอยู่ องค์ชายใหญ่พวกเราจะไม่เข้าไปหรอกขอรับมีคนพูดที่ด้านข้างเซี่ยอยู่ เมื่อเซี่ยอยู่ได้ยินบอกว่าปล่อยคนอื่นเข้าไปค้นหาหากมีใครออกมาเราก็เชิญพวกเขามาพูดคุยเมื่อได้ยินคำตอบเซี่ยอยู่ทุกคนเข้าใจเซี่ยอยู่เป็นคนโหดเหี้ยมอย่างแท้จริงเพียงแค่เฝ้ารอที่นี่ไม่ว่าใครจะนำสมบัติออกมาจากเกาะมังกรจะตกอยู่ในมือพวกเขา ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ปล่อยคนโชคร้ายเหล่านั้นค้นหาต่อไป เซี่ยอยู่ยิ้มกำลังพูดอยู่เขาเนี่ยค่อยๆมองหมอกนั้นเขาสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างในภาพนั้น เมื่อเซียอยู่เห็นเงานั้นเขาก็อึ้งก่อนจะเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ย นั่นมันไอสารเลวมู่เฉินดูท่าโชคของไอ้นั่นจะไม่ดีเท่าไหร่จริงๆโอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ